Good morning, my honey. How are you? Did you have a good sleep? Yes? You have a good sleep. Yay! Wakey, wakey, wakey. Get up. Mommy help. Hmm? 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 Come on, come on. Come on, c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 ome on. โอ้ย Good morning ค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นเช้าวันจันทร์นะคะ ซึ่งเป็นวันหยุดของตั๊กและเป็นวันที่พายุใต้ฝุ่นเข้าญี่ปุ่นด้วยค่ะ <laughs> ก็มารอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นขอเล่าก่อน เมื่อคืนเนี้ยอยู่ดีๆ เดมี่ก็ตื่นกลางดึกค่ะประมาณตีสามตีสี่ แล้วก็เดินออกมาหา daddy ข้างนอก อีแม่ก็เดินตามงงๆค่ะ แล้วนางก็เล่นไปสักพักนางก็เผลอหลับไป ตั๊กเลยปล่อยให้นางนอนอยู่ที่โซฟาที่ห้องนั่งเล่นไปเลย แล้วให้ daddy เข้าไปนอนในห้องนอน สภาพตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นค่ะ คือบ้านเรานอนแยกกันค่ะ daddy เขาจะเป็นคนนอนยากก็เลยนอนลำบากหน่อยกับเด็ก เพราะเดมี่เป็นเด็กที่นอนดิ้นมาก daddy เขาก็เลยชอบนอนอยู่ที่โซฟาที่ห้องนั่งเล่น อย่างที่บอกค่ะว่าวันนี้พายุใต้ฝุ่นเข้าญี่ปุ่น แล้วจากข่าวจังหวัดที่ตักโดอะอาศัยอยู่ก็คือจะโดนผลกระทบเยอะ ก็มาดูมารอดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง ปกติที่ญี่ปุ่นถ้ามีข่าวพายุเข้าคนญี่ปุ่นเขาก็จะชอบสต็อกเสบียงไว้โดยเฉพาะน้ำดื่ม คือเมื่อวานเนี่ยเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาแล้วน้ำดื่มที่ชั้นน้ำดื่มอะค่ะ คือเกลี้ยงชั้นเลย บ้านเราก็เลยหาซื้อไม่ได้ daddy ก็เลยบอกให้กรอกน้ำจากก๊อกน้ำทิ้งไว้เผื่อจำเป็นต้องใช้เวลาฉุกเฉิน ต้องบอกก่อนว่าน้ำก๊อกที่ญี่ปุ่นสามารถดื่มได้นะคะ ใช้ทำกับข้าวได้ปกติเลยค่ะ ตั๊กเคยมีประสบการณ์เมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วช่วงที่เรียนอยู่ที่มหาลัยนะคะ ตอนนั้นพายุเข้า อ่า พายุใต้ฝุ่นเข้าญี่ปุ่นก็คือเป็นพายุลูกใหญ่ค่ะ เมืองที่ตั๊กอยู่ก็คือโดนเต็มๆเลยค่ะ ได้รับผลกระทบเต็มๆ แล้วผลปรากฏว่าไฟดับน้ำไม่ไหลไปหนึ่งวันเต็มๆเลยค่ะ แล้วตั๊กไม่ได้สต็อกน้ำไว้เลย คือไปช้าค่ะ หาซื้อไม่ได้ แต่ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่ คือด้วยความที่ตั๊กเป็นเด็กมหาลัยใช่ไหมคะ แล้วที่มหาลัยอ่ะ น้ำมีไฟมีน้ำไหลปกติ ตั๊กก็เลยไปใช้ชีวิตที่ห้องแลบที่ อ่า ที่มหาลัยไปหนึ่งวันเต็มๆเลยค่ะ ก็นั่นคือประสบการณ์ครั้งแรกกับการเจอไฟดับที่ญี่ปุ่น คืออยู่มาเจ็ดปี ครั้งนั้นคือครั้งแรกและครั้งเดียวที่เจอค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ เป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์มากๆ สำหรับวันนี้ก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมค่ะ ทั้งน้ำดื่มและก็อาหาร วันนี้ตาก็ทำขนมเทียนแก้วใบเตยค่ะ ก็คืออยากกินส่วนตัวด้วยแหละ แล้วขนมเทียนเขาเก็บไว้ได้นาน คือไม่ต้องแช่ตู้เย็นก็เก็บได้ประมาณวันสองวันใช่ไหมคะ เผื่อไว้ทานยามฉุกเฉินด้วย นี่เป็นครั้งแรกนะคะที่ตักทำขนมเทียน ก็จำมาจากแบบจำสูตรมาจากอ่าอินเทอร์เน็ตบ้าง ก็เอามารวมๆกัน แล้วก็มาประยุกต์กับวัตถุดิบที่เรามีก็นั่นแหละค่ะ มาดูกันว่ามันจะออกมาเป็นยังไง ก็จะมีผู้ช่วยตัวน้อยๆคอยช่วยคอยสังเกตการณ์อยู่นะคะ ก็คือน้องเดมี่นั่นเอง พูดถึงการกักตุนอาหารแล้วก็น้ำดื่มนะคะ หรือการสต็อกเสบียงต่างๆ ก็คือเมื่อ สองสาม วันก่อนก็คือคุยกับ daddy ว่า เฮ้ย บ้านเราอ่ะไม่มี emergency bag เลยนะ เราควรเตรียม emergency bag ไว้นะ ก็คือแบบมันเป็นถุงฉุกเฉินนะคะ ที่เรามีทุกอย่างในถุงนั้น เวลาที่จำเป็นต้องใช้ คือมันเป็นสิ่งจำเป็นมากเลยนะคะ ที่ญี่ปุ่นก็คือ เพราะว่าญี่ปุ่นเขาเป็นเกาะใช่ไหมคะ แล้วเขามีภัยพิบัติค่อนข้างเยอะ อย่างเช่น อ่า เนี่ยค่ะ อย่างพายุ typhoon หรือว่าแผ่นดินไหว หรือว่าสึนามิอย่างเงี้ย มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องมี emergency bag ไว้ทุกบ้านนะคะ อ่า ใน emergency bag มันก็จะมีสิ่งจำเป็นต่างๆนะคะ ที่เราสามารถได้ใช้ได้ถึง สองถึงสาม วันเลย อย่างตอนที่ตักมาญี่ปุ่นแรกๆนะคะ ตักมาในฐานะนักศึกษาใช่ไหมคะ ซึ่ง อ่า ถ้าเรามาในฐานะนักศึกษาอย่างเงี้ย ทางมหาลัยเขาก็จะเตรียม emergency bag ไว้ให้เราใช่ไหมคะ ก็พอเราเสร็จสิ้นกระบวนการแบบรับเข้าแล้ว เขาก็จะให้ emergency bag มาคนละถุง ซึ่งในถุงนั้นมันก็จะประกอบด้วยพวกเครื่องดื่ม อย่างเช่นน้ำดื่ม ไฟฉาย อาหารกระป๋อง ข้าวกระป๋อง ซึ่งมันเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สามารถใช้ได้ในระยะเวลา สองถึงสาม วันนะคะ แล้วอายุการใช้งานของสิ่งของในถุงนั้นก็มีอายุการใช้งานประมาณ สอง ปี คือเราจะต้องเปลี่ยนของในถุงทุกๆ สอง ปีอะค่ะ มันก็อืมเป็นสิ่งที่จำเป็น แล้วบ้านเรายังไม่มี <laughs> เราก็เลยต้องเตรียมค่ะ ก็เลยคุยกับ daddy ว่าเราควรเตรียมไว้นะสำหรับ สาม คนที่สามารถใช้ได้ สองถึงสาม วันอะไรประมาณนี้ เผื่อมีอะไรฉุกเฉินจะได้แบบไม่ฉุกละหุกเหมือนตอนนี้ที่เราหาซื้อน้ำดื่มไม่ได้ แต่ก็ยังโชคดีที่เราแบบมีน้ำก๊อก เราสามารถกรอกน้ำแล้วก็สต็อกไว้ได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ ค่ะ กลับมาที่การทำขนมเทียนของเรานะคะ ก็คือตอนนี้ถึงขั้นตอนการห่อแป้งกับไส้นะคะ ก็เมื่อกี้ตักเตรียมไส้จากก็คือเป็นหมูสับกวนกับ อ่า ถั่วเขียวแล้วก็ปรุงรสชาติตามที่เราต้องการนะคะ ส่วนแป้งก็จะเป็นแป้งมันผสมกับน้ำใบเตย แป้งมัน ห้าร้อย กรัม กับน้ำใบเตย ห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะ แล้วก็กวนจนทำแป้งเกิดเป็นโดแป้งขึ้นมานะคะ แล้วก็เติมน้ำมันไป ห้าร้อย อ่า ไม่ใช่สิ ห้าช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อให้แป้งเขามีความเหนียวนะคะ แล้วคราวนี้ก็ถึงขั้นตอนการห่อนะคะ ปกติเขาจะใช้เขาเรียกว่าอะไร ใบตองในการห่อใช่ไหมคะ แต่ว่าตั๊กหาใบตองไม่ได้ เอ่อ ไม่ใช่ว่าหาไม่ได้ ก็คือสามารถสั่งออนไลน์ได้ แต่ว่ามันก็ราคาค่อนข้างสูง ก็เลยใช้เป็น อ่า กระดาษไขแทนนะคะ ซึ่ง อ่า การห่อด้วยกระดาษไขเนี่ย ไม่ใช่ว่าตั๊กคิดเองนะ คือ คือตั๊กไปเจอมาจากช่อง YouTube ช่องหนึ่งที่เขาทำ อ่า ขนมมัด แล้วห่อด้วยกระดาษไขนะคะ แล้วตั๊กก็เลยไม่แน่ใจว่า เอ้ย มันทำได้หรือเปล่า ตั๊กก็เลยเข้าไปเช็คข้อมูลนะคะ ก็คือกระดาษไขอ่ะ เขาผลิตมาเพื่อใช้ในการประกอบอาหารอยู่แล้วนะคะ ก็เลยปลอดภัยหายห่วงค่ะ ทำได้ เขาทนความร้อนสูงอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวลว่าเขาจะมีสารตกค้างกับอาหารของเรานะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็นึ่งค่ะ แล้วก็รอไปสักพัก แล้วนี่เสร็จแล้ว เราก็มาเช็คดูนะคะว่าขนมเทียนของเราจะเป็นเช่นไร ก็นั่นแหละค่ะ จากที่ตักเช็คดูนะคะ แป้งเขามีความนุ่มค่ะ แต่ว่าไม่เหนียว <laughs> ตักคิดว่าอาจจะเป็นเพราะตักใส่น้ำแบบผสมน้ำกับแป้งในอัตราส่วนที่ไม่โอเค น่าจะต้องเติมน้ำเยอะกว่านี้นะคะ ก็นั่นแหละ แต่ว่าทานได้ค่ะ ไส้อร่อยมาก ค่ะ ตอนนี้ก็ตักกำลังเตรียมอาหารเที่ยงเรานะคะ ก็คือเป็นกะเพราหมูสับนั่นเอง อันนี้เป็นคำเรียกร้องจาก Daddy Daddy Request มานะคะ ว่าอยากทานกะเพราหมูสับวันนี้ ก็เลยนั่นแหละค่ะ ทำกะเพราหมูสับ กะเพราหมูสับบ้านเราก็จะหน้าตาประมาณนี้ค่ะ ใส่ผักเยอะๆ โดยเฉพาะถั่วฝักยาว ตักชอบมากเลย การทานกะเพราแบบไม่มีผักกรุบๆ มันยังไงไม่รู้ ตักชอบแบบทานกะเพราแบบมีผักกรุบๆ แล้วก็นี่แหละค่ะ ใบกะเพราของเราจากสวนที่ระเบียงที่ตักปลูกเองนะคะ การทานกะเพราแบบไม่มีไข่ดาวมันก็ไม่ใช่กะเพรา <laughs> ก็ต้องทอดไข่ดาวด้วยนั่นแหละค่ะ อาหารเที่ยงของเราเสร็จเรียบร้อย พร้อมรับประทาน
How is กะเพรา
Mm-hmm. Fantastic.
Come on. มานี่เร็ว มัมมัม
Have some milk.
ที่เห็น Daddy ใส่อะไรดำๆบนไหล่เหมือนไอรอนแมนแบบนั้นไม่ต้องตกใจนะคะ ก็คือช่วงนี้ Daddy เขามีอาการปวดไหล่ทั้งสองข้างเลยค่ะ อ่า เขาก็เลยใส่ที่ประคบเย็นเพื่อบรรเทาอาการปวดนะคะ
Little Ojija Obachan.
คือเมื่อก่อน Daddy อะเซิร์ฟค่ะ เซิร์ฟหนักมาก เซิร์ฟเกือบทุกวัน เซิร์ฟวันละ สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วการเซิร์ฟใช่ไหมคะ เราต้องว่ายน้ำเพื่อจะจับคลื่นให้ได้ แล้วการว่ายน้ำอ่ะมันมีผลกระทบกับ อ่ากล้ามเนื้อบริเวณไหล่แน่นอน แล้วเขาว่ายวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงขนาดนั้น แน่นอนค่ะ อาการปวดก็จะเป็นอาการปวดเรื้อรังแบบนี้ค่ะ เขาก็เลยต้องใส่แบบที่ประคบเย็นเพื่อบรรเทาอาการปวดแบบนี้ มันก็จะเหมือนไอรอนแมนประมาณนี้ค่ะ ส่วนที่เห็นเดมี่ใส่ที่คาดเอวสีดำๆนะคะ อันนั้นก็ไม่ต้องตกใจค่ะ คือด้วยความที่เขาเห็น Daddy ใส่ เขาก็เลยอยากใส่ Daddy ก็เลยแบบใส่ที่คาดเอวให้เขา
Uh, rice cooker from Japan is is usable in New Zealand,
Yeah, I think it is usable, but
but the electricity power is different, right?
yeah, you need a converter.
Mm.
Thank you.
<laughs> Thank you. ごちそうさまです。 And her dummy is there.
Here you are. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Thank you. Thank you. <laughs> It's not that spicy, right? Because
No, no.
I
Mm. Mm.
I did not think that I gonna put that much pork, so
<clears throat> I'm going to later.
mm.
วันหยุดของบ้านเราก็จะประมาณนี้ค่ะ ที่จริงวันจันทร์ Daddy มีงานนะคะ แต่ว่าด้วยความที่พายุ typhoon เข้า Daddy ก็เลย cancel class ไปหมดเลยค่ะ ก็เลยเป็นวันหยุดไกลๆของ Daddy นะคะ
ไต้ฝุ่นเอ่ยเดมี่
สถานการณ์ตอนกลางวันก็ไม่มีอะไรมากค่ะก็ไม่มีฝนตกลมนิดหน่อย
ไต้ฝุ่นไปไหน
แต่ก็ตอนกลางคืนของคืนนั้นก็คือมีฝนตกลมแรง แต่ก็ไม่มีความเสียหายอะไรมากมาย ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe ช่องบ้านเราด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย เดมี่บ๊ายบาย บ๊ายบาย